คือสร้างสถานการณ์จนเป็นนิสัยนะครับ นิสัยอย่างนี้ของฮุนเซนเนี่ยมันมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณอยาก มันขัดแย้งกัน นะคุณอยากสร้างสันติภาพแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสร้างความ ขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ก็ ก็เลยต้องใช้คำว่านอกจากอยากจะป่วน แล้วก็เพื่อที่จะกลบ ในความผิดพลาดของตัวเอง ที่มีกับ ประเทศไทย
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์กรณีที่กัมพูชาถอนตัวออกจากซีเกมในกีฬาหลายชนิดค่ะ
ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะก็คือป่วน วิธีคิดของกัมพูชาตอนนี้มันมันข้ามไม่พ้นเรื่องของความขัดแย้ง ที่มีอยู่กับ ไทยเราซึ่งเราก็ไม่ใช่คนก่อเนาะ กัมพูชาก่อเองแล้วทีนี้มาตามเก็บตามแก้ พยายามที่จะต่อรองในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันก็เป็นผล กลายเป็นว่าไอ้เรื่องชายดงชายแดนด่านเราไม่เปิดอะไรเงี้ยนะครับมันมันก็กระทบ ไปหมดเลยในกัมพูชาตอนนี้ เพราะนั้นมันก็เลยต้องป่วน เมื่อเมื่อไม่ตอบสนองฉันก็จะทำให้เธอป่วน วิธีคิดของฮุนเซนไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เก้าอย่างแล้วนี่ใช่ไหมจากเดิมที่จะร่วม ยี่สิบเอ็ดชนิดกีฬา แต่ก็ถอนออกไป ก็เหลืออยู่ประมาณสิบสองถ้าถ้าถ้าไม่ถอนอีกเพิ่มเนี่ยนะฮะ มัน ขัดแย้งโดยสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์ตอนเขาเป็น เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่กัมพูชาส่งนักกีฬามากที่สุด ไม่ใช่มากที่สุดเฉพาะในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาอย่างเดียวนะ มากกว่าประเทศอื่นๆที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ก็จัดที่พนมเปญนั่นแหละเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีกีฬาใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากนะฮะ มันมันเป็นซีเกมพื้นบ้านมากกว่าที่จะเป็นซีเกมสากลนะฮะ ก็ถ้าเราสังเกตนะครับก็คือในในห้วงที่ฮุนเซน เป็นนายกอยู่แล้วก็เป็นประธานเป็นเจ้าภาพของซีเกมครั้งครั้งที่แล้วก็คือสามสิบสองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือสิ่งที่ฮุนเซนต้องการที่จะสร้างบุญบารมีของตัวเอง เพื่อที่จะบอกคนกัมพูชาว่าฉันเนี่ยแน่ที่สุดแหละ นะครับ สนามกีฬาก็ใหญ่มาก เขาเรียกว่าสนามกีฬามรดกเตโจ นั่นแหละมันจะไม่ให้ใครเลยนะ <laughs> ให้กับเตโจอย่างเดียวมรดกเตโจแต่ ความช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจีน สร้างให้ฟรีนะ สร้างให้ฟรีถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนสร้างสร้างสนามกีฬาที่เป็นคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่มาก สามารถรองรับ กีฬาลานและร่มฟุตบอลอะไรพวกนี้ได้นะครับ จุ มีตั้ง หกหมื่น ที่นั่งก็ถือว่าใหญ่มาก มันก็เป็นการแสดงออกถึงบุญบารมีของฮุนเซนแล้วก็จีนก็จัดให้ นะครับก็เพราะว่าในห้วงเวลานั้น ฮุนเซน กับจีนเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในแง่ของการตอบสนองในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในแง่ของการตอบสนองในเชิงของการค้าการลงทุนนะครับ แล้วก็ในแง่ของ เอ่อ ความมั่นคงในภูมิภาค ซึ่งซึ่งจีนก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็คือว่าการสร้างอิทธิพลเหนือกัมพูชาที่จีนมีนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องตอบแทน เพราะว่าคุณอยากจะได้การตอบสนองจากฮุนเซนคุณก็ต้องให้เขาด้วยเช่นเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นห่วงต้องถือว่าฮันนีมูนถึงจุดพีคมากนะ การเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่สามสิบสอง ถึงชนิดกีฬาจะมีไม่ไม่ได้เยอะนะถ้าถ้าจะ คิดจำนวนนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเยอะสุด มันคือซีเกม ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ เมื่อครั้งครั้งที่สามสิบนะฮะเวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเวียดนามบรรจุเข้าไปเนี่ยห้าสิบหกชนิดกีฬา แล้วก็ลองนึกดูนะฮะ ห้าสิบกว่าชนิดห้าสิบหกชนิดกีฬาเนี่ย แบ่งเป็นห้าร้อยสามสิบประเภทกีฬา คือเวลาเขาพูดถึงห้าประเภทกีฬาเนี่ยมันหมายถึงจำนวนเหรียญ นะครับก็คือเหรียญทองก็คือห้าร้อยสามสิบเหรียญทอง อย่างนั้นเป็นต้น ส่วนก็แน่นอนแหละครับครั้งที่สาม สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบนี่คือฟิลิปปินส์สามสิบเอ็ดนี่คือเวียดนามคือประเทศใหญ่ๆใครเป็นเจ้าภาพก็คือเจ้าซีเกม อยู่แล้วนี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงต้องมีการกำหนดประเภทกีฬาที่ตัวเองถนัด แล้วก็เพิ่มจำนวนเหรียญ ฮุนเซนทำเช่นเดียวกันก็ไม่แปลก อันนี้ไม่เปลี่ยนกันนะครับแต่แต่แต่มันก็มีความน่าเกลียดเกิดขึ้นเยอะอยู่ ก็คือเอากีฬาที่ตัวเองเล่นเป็นคนเดียว <laughs> อ่าเช่นอ่าถ้าถ้าบอกว่าอย่างปัญจศีลัตเนี่ยก็คือในอาเซียนเขาก็แข่งกันมาหลายปีแล้วนะฮะ อ่าแต่แต่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาเอาจำอะไรได้ไหมอ่ากุนกะแมอ่ากุนขแม นั่นก็คือมวยชนิดหนึ่งอีกอันหนึ่งก็มีอ่าอ่ากุนบากุตาเออบากุตอะไรสักอย่างอ่า อ่าอีกอันหนึ่งมันเป็นการลำมวยของกุนขแมนี่แหละ นะฮะ อ่าบากุตอ บากุตอ แต่ว่าไม่ได้ต่อสู้แต่จะเป็นการไล่ลำนะฮะ ก็เนี่ยเอาแค่สองอย่างเนี่ย รวมไปถึงไอ้ที่ตัวเองถนัดนะฮะอย่างเช่น พวก คิกบ็อกซิ่ง แล้วก็การวาดมวยลำกีฬาแล้วก็ประเภทที่ตัวเองไม่ได้เก่งแต่ว่าอยากจะได้เหรียญ ก็ไปห้ามคนอื่นไม่ให้ส่ง <laughs> ก็คือห้ามส่งเกินจำนวนเท่านั้นเท่านี้เช่นเซปักตะกร้อ นะครับแม้กระทั่งฟุตบอล ทีมชาติของกัมพูชาใน ซีเกมครั้งที่สามสิบสอง มีคนที่เป็นกัมพูชาแท้ๆแค่คนเดียว นอกนั้น import <laughs> ขนาดทำขนาดนี้นะครับก็คือจริงๆฮุนเซนก็อยากจะโชว์นั่นแหละว่า เป็นเพราะเตโจคนเดียว ถึงทำให้กัมพูชายิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ซึ่งก็ได้เยอะนะ ได้เยอะมากเหรียญทองนี่เก้าสิบเอ็ดเหรียญ เยอะไหม เก้าสิบเอ็ดเหรียญทองในในปี ที่เขาเป็นเจ้าภาพนะฮะ แล้วก็ในในเก้าสิบเอ็ดเหรียญเนี่ยมันจะเป็นประเภทของการต่อสู้เนี่ย หกสิบกว่าเหรียญ ที่เป็นกีฬาที่ตัวเองถนัด มันก็เลยไม่แต่ก็จะเป็นเบรมเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะฮะอย่างเวียดนามเวียดนามเนี่ยก็พออนุโลมได้อยู่เพราะว่า ถึงแม้เวียดนามเขาจะ เขาจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพ เมื่อปีที่ฮุนเซนเป็นเจ้าภาพเวียดนามก็เป็นที่หนึ่ง ของเจ้าเหรียญทองประเทศไทยเราก็อยู่ที่สองแต่ฮุนเซนเขาอยากอยู่ที่สอง ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละแต่ยังไงก็ก็ไม่สามารถก็คือ ในในปีที่เขาเป็นเขาก็ได้อันดับที่สี่แต่ก็ถือว่าเป็นประวัติการที่สูงสุดมาก เหรียญทองเก้าสิบเอ็ดเหรียญเนี่ยมันมันไม่ธรรมดา เพราะว่าอะไร เพราะว่าในห้วง ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ย กัมพูชาได้เหรียญทองแค่เก้าเหรียญ อยู่ๆเอาเลขหนึ่งมาตามหลังได้นะมัน มันสุดยอดมากนะครับต้องถือว่า ต้องถือว่ายอดมากนะบิ๊กจอร์จนะบิ๊กฮุนเซนเนี่ยนะครับมันมันก็เลยทำให้ มันดูไม่สง่างามนะครับในด้านหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมว่ากระบอกเสียง ที่เป็นสื่อในประเทศเนี่ยมันคุมโดย ฮุนมานาลูกของฮุนเซนอยู่แล้ว เพราะนั้นในภาพบวกภาพที่เป็นวีรบุรุษฮีโร่ที่สำคัญยิ่งใหญ่สนามพิธีปงพิธีเปิด อันนั้นกัมพูชาไม่ได้ทำเองสักอย่าง จีนทำหมดสนามก็สร้างให้เงินก็ออกให้ นะครับออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟรีหมดนะครับแม้กระทั่งการจัดตารางแข่งขัน การเทรนนักกีฬานะครับการเอาเงินรางวัลก็จีนนะไม่ใช่เงินฮุนเซน เหรียญได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับ แต่ภาพที่ฮุนเซนได้เนี่ยมันสุดอยู่แล้ว ถ้าเราเอาภาพเมื่อสองปี ที่แล้ว กลับมาในภาพที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพ ในเดือนธันวา ถ้ามองในแง่ถ้าถ้าสถานการณ์ปกติ กัมพูชาก็จะกลับคืนสู่สถานะเดิม จากการที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพ นะครับ ที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าสถิติกัมพูชาเนี่ยไม่ไม่เคยได้เหรียญทองเกินสิบเหรียญ ได้มากสุดแล้วก็คือเก้าเหรียญนั่นแหละนะครับ ยิ่งตอนไปฟิลิปปินส์ได้เหรียญทองแค่สี่เหรียญ แต่ตัวเองเป็นเจ้าภาพได้เหรียญทองเก้าสิบเอ็ดเหรียญ นะฮะมันมันกระโดดขึ้นแบบสูงมาก แล้วทีนี้ถ้าสถานการณ์ปกติถ้าฮุนเซนส่ง มาครบ ทุกประเภทกีฬา แต่เขาก็แสดงเห็นแล้วเนี่ยว่าครั้งนี้เราเราจะมีอยู่ห้าสิบใช่ไหมล่ะห้าสิบชนิดกีฬากับ กับเอ่อสามสาธิตกีฬาสาธิตเอ่อกีฬาสาธิตสามอย่าง เขาคงคำนวณแล้วแหละ ว่า ส่งมาเยอะก็แพ้ เพราะว่ากรรมการไม่เป็นใจอยู่แล้ว อันที่สองไอ้กีฬาที่ตัวเองกำหนดได้มันมันไม่ไม่เหลือเลย ไอ้กุนขแมร์ทั้งหลายนะ <laughs> มันไม่เหลือเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผนวกกับว่า มีความขัดแย้ง กับประเทศไทยเรื่องชายแดน ซึ่งมันส่งผลกระเทือน ไปถึงในทุกอนูสังคมในกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาปากท้องเศรษฐกิจ รายได้ของรัฐที่ได้จากภาษี ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าภาษีธุรกิจนะครับภาษีรายได้ ภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆพวกนี้หรือแม้กระทั่งรายได้ที่ได้จากค่าตง คาสิโน บ่อนทั้งหลายเนี่ยมันหายไป นั่นแหละมันก็เลยทำให้แล้วจีนก็ไม่พอใจในสิ่งที่ฮุนเซนทำ ในการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย เพราะจีนไม่ได้ประโยชน์อันใดเลย ใช่ไหมสิ่งที่เคยได้ฟรีจากจีนไม่มี อันที่สองเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ อันที่สามแรงงานก็ตกงานมากขึ้น อันที่สี่สิทธิพิเศษทางการค้าจากอเมริกาก็ไม่มีละ เพราะมัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แล้วมาผนวกกับว่าการท่องเที่ยวก็แทบจะหยุดชะงัก รวมไปถึงการส่งออกที่มาประเทศไทยสินค้าภาคการเกษตร ตอนนี้ข้าวเปลือกในกัมพูชากิโลละสามบาท นะครับ เกษตรกรเอาไปเททิ้ง เพราะว่าอะไรเอาไปขายก็ขาดทุน ยิ่งถ้าขนไปขายมันข้ามมาฝั่งไทยไม่ได้ มันต้องขนไปขายเวียดนาม คุณต้องเสียเงินเติมน้ำมัน แล้วคุณก็ยิ่งขาดทุนมากขึ้น สิ่งที่เกษตรกรทำตอนนี้ก็คือเททิ้ง นี่คือวิกฤต พอมันเป็นวิกฤตอยู่แล้ว ผนวกกับว่าพยายามที่จะญาติดีกับไทย เห็นไหม เราจะเห็นการปักหมุดหมายชั่วคราวเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ดำเนินไปอย่างราบรื่น แม้กระทั่งการเก็บกู้ระเบิด จากที่เราเสนอไป สิบสาม ทุกวันนี้เขาก็เปิดหมดเลยนะ เข้ามาเลย <laughs> เข้ามาเลยเนี่ยนะฮะ พยายามจะญาติดีด้วย แต่เรา มั่นคงเสมอก็คือว่า เราไม่เชื่อใจแล้ว เราก็จะไม่เปิดชายแดน เมื่อเอาทั้งหลายทั้งปวงนี้มาผนวกกัน มันก็เลยทำให้อ่ะ ส่งมาก็แพ้ ก็หาเรื่องไม่ส่งซะ แล้วก็ถ้าจะถอนออกไปทั้งหมดเนี่ย มันก็น่าเกลียด นะครับ มันน่าเกลียดจากที่เคยเสนอมา ยี่สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ก็ให้เหลือสัก สิบสอง ถอนออกไป เก้า โดยให้เหตุผลว่าสื่อประเทศไทยเนี่ย คุกคาม แล้วกลัวว่าสื่อในประเทศไทยเนี่ยจะปลุกระดมให้คนไทยเนี่ยมาทำร้าย นักกีฬาของกัมพูชา มันก็เลยสร้างเป็นเหตุเป็นผลในการที่จะ ไม่ร่วมให้ครบ
คือเหมือนกับ discredit เราไปด้วยใช่ไหมอาจารย์
ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง โดยโยนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความผิด ของประเทศไทย นะครับ แล้วมันก็เอากลับไปโฆษณาที่บ้านมันแหละ บอกว่าเนี่ย เราเราจะเราไม่มั่นใจในความปลอดภัยของเรา ถึงขนาดว่าสิ่งที่มันสมทบมา คือตั้งหน่วยเฉพาะกิจอารักขานักกีฬา <laughs> คือสร้างสถานการณ์จนเป็นนิสัยนะครับ นิสัยอย่างนี้ของฮุนเซนเนี่ยมันมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณอยาก มันขัดแย้งกัน นะคุณอยากสร้างสันติภาพแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสร้างความ ขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ก็ ก็เลยต้องใช้คำว่านอกจากอยากจะป่วน แล้วก็เพื่อที่จะกลบ ในความผิดพลาดของตัวเอง ที่มีกับ ประเทศไทย แล้วต้องการที่จะ บอกว่า ตัวเอง ไม่ได้ผิดพลาดอันใด ก็โยนมาให้ประเทศไทยทั้งหมด ทุกกระบวนความที่เป็นความผิด ทั้งๆที่ทั้งหลายทั้งปวงมันคือความผิดของฮุนเซน ที่ไม่ได้เป็นเตโจธิบดีที่ยิ่งใหญ่ จริงๆ แต่มันเป็นแค่ การโฆษณาชวนเชื่อ แล้วโยนผิดให้คนอื่น ซีเกมครั้งนี้ ก็คือป่วนเพื่อที่จะกลบ ความผิดพลาดของ ฮุนเซนและวงตระกูลนั่นแหละ ก็ ขอให้ ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ Songrit Pongern ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆแล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆเพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทยและไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube Songrit Pongern